ต้มกบฮักอีสานบ้านเฮา
โอ้ย
อีหยัง
แต่ในเราจากเป๊กนึง
เราจะเอาแบบสดหรือแบบปรุง
เบิดขวด
แบบปรุงหรือแบบสดไม่เห็น
เอาเบิดขวดนี่เลย
เอาแล้วแต่
พอเอาแม่มาเล่นเอาแสงมาเล่น
แสงแสงแสงมามา เหยียบเอาหนันไฟนี่แดงเหยียบเหยียบ
แสงแสงแสง
หุบหนีนะเว้ย
เอาอันนั้นเด้อเอาไปดีเห็นหูใหญ่ไหม
เอาไว้เฮ็ดหูใหญ่วันลง
หูมันหน่อย
บักตีนั่นบวชบ่บาน
สิได้บวชน้ำมือนี่ก็บวชด้วย
เจ้า
เออ
มันขวน
ให้มันเห็นหูเอาไปให้มันจ่อหูใหญ่ๆให้
หูแม่มล้มอันนั้น
มันจังอันนั้นเออ
หัวโปรตีนนั่นน่ะไผ
มันจังอันนั้น
นี่ดอกได้จากมือแล้วไม่ปอด
อิหยัง พอร้องในสองคืนว่าจะเอาออกคืนนึงมันเอาแต่ในตู้เย็นเหมือนตัว
ปลอดภัย
คอยไปเห็นแม่มันนั่นน่ะไผคือปิงอุ้ย
ไปแก้มันขึ้นเจ้าขึ้นแก้เราก็ล้าง
ว้าย ปิงอะนะโลดตัวแดงๆปากแหลมแหลมแหลมคือ
ล้างออกดีๆเราก็จัง
เข้าไปไปอยู่ใน
เอาเข้าตู้เย็นไว้จ้ามือเช้าแกงเจ้าหมักบวบล่ะ
อ่ะเดือดละวันนี่ เดือดจังสินั้นจังบ่ข้าว
โอ้มันขอเอาทิมเบิดกูบ่ได้เอา
ถ้ามันข้าวกับข้าวเดียวกับเบิด กบบ้านถ้าได้นี่บ่ได้เลี้ยงในปฏิว่าแม่นแล้วกบบ้านอยู่เลี้ยงกบเลี้ยงอยู่หน้าก็ว่ากบหน้านี่กบบ่ได้เลี้ยงมันลงตรงตัว
บางโซนคือหวาน
ร้านอยู่บนหัวเรือพยายามเขาเขาให้นี่ว่ามันโลละสองร้อยผมบอกกบน่ะไผกบบ้านแม่
กุ้งดองเขาฝากไว้หน่อยแต่บ่มันหอดบาท
ขาสี่โกรกระเรขึ้นไปแล้วคนจะไฟ
กุ้งออกแล้วก็เอา
กุ้งจ้อม
ซีอิ๊วสั่นเอาซีอิ๊วใส่แล้วก็ปานกระเทียมใส่แล้วสั่นก็สิเป็นกระเทียมอยู่แหละ
ว่างมันเหยียบคอเด้อลูกเด้อ
มันเดือดเปื่อยซะก่อนเฮาก็จังต้มเนาะเฮาก็จังใส่เครื่อง
เพิ่นจนโยนเบิดชิม
เห็นบอกว่าว่าตีมีควาย
ว่าที่โดนรถมันคนเป็นยังไงรถ
เพราะโหลดเงินหกล้านเนี่ยมันสี่นะ
เขามาฟัง
เอาเข่าประ
เนี่ยกดคิดว่าสิกดรับเขาจักหน่อยก็กินเขาก่อน
จำ คิดฮอดเจ้า มาแล้ว
ยังบ่ทันขึ้นอยู่ทางนี้ แดดอยู่คืออยู่กับเบิดมือยังวันมีฝนพอดี
อยู่เนี่ยแดง
เขาเกิดมาในรุ่นเขาใจเขาว่าเป็น
อย่าว่าจังชัน
ย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าเปิ้นให้เส้นรับรองละส่วงหัน
ทรายเป็นอยู่แต่ว่าพ่อใหญ่ทินเราอยากทรายโชว์พี่น้องเบิ่งว่าเรากับทรายเข่าเป็น
ค่ะ
เว้าดัก แล้วเราเว้าดัก
เงินเงินยังวันเขาค่ะ เขาวันบอกมือ
จริงเราเคยใส่ตัวเราอยากใส่อยู่นี่
เงินรายละพันยังวันเขาอยู่ค่ะ
ห้อนท้องหลายจัง
พี่น้องบ่ครับ
ค่ะไม่ใช่ก้อนละเส้น
ใส่ของนี้ก็ต้ม กบ
ไม่ก่อเพื่อดองมันถิ่มมันสิเน่าสิ
ค่ะเราจัดการเรียบร้อยรอดแต่เงินเขาบัญชีค่ะ จักเขาบอกไว้ซื้อ
ไปหาตัวกันเก็บได้บ่มีข้าวมีข้าวอยู่
<laughs>
ว่าไหนดอก
มันมีได้อยู่ให้มันหลาย
พี่น้องเฮาต่อยบักขาม ใส่ต้มกบ ย่ามเกี่ยวเขาแล้วนี่โอ้ย
ง่าเงียบกูโคตรแม่มึงกลับไป
กบมันมันพี่น้องไอ้ย่ามนี่
ง่าเงียบแม่ลูกว่ามา หนีไปไหนจะนอนเมื่อนี่กา
เหมือนไปกินได้ยายอีห้าซอเอาแต่ไป
บักขามก็มีแต่ว่าสั่นๆเนี่ย
ซอตะปูมาอีเถิดทั้งหมด
ปีนี้มัน ฝนอึดฝนอยากหลาย
เพื่อนสาวซอข่อย
จังว่าพาพ่อพี่น้องไปเก็บมันผักกะแยงมาใส่ต้มกบ
บ่เครื่องแต่งหน้าบ่ค่อยลงเอาให้สิได้ไปส่งให้เพื่อน
ไปกินดี
เออเอา
ต้องใช้ ดอง
ต้องสดหวาน
ใส่น้ำกระเทียมดองน้ำจังบ่เค็มค่ะ
มาตะไคร่คาอ่อนคาแก่
มันจะไปข้างขึ้นชั่วคราว
ใบมะกรูด เอากระปูมาใส่น้ำจักหน่อยกระปูเฮาก็มีอยู่
นะครับบักบวบมันน้อยๆอยู่ ขนาดนี้ เอา สดๆเอาใส่หลายบ่ได้มันสิอันนั้น มันสิเป็นอันจืดโพดเอาซ้ำสองร้อยสามร้อยนี่พอดีเพิ่นว่า คั่วเพิ่นว่า อันนี้เป็นผักกะแยงครับน้ำบ้านเฮา ฮู้จักว่าเป็นผักกะแยงเฮาต้องดมเอาซะก่อน <laughs> นะครับมันเกิดตามธรรมชาติน้ำทงน้ำทาเฮา บ่ได้ใส่สารเคมีสารหยัง ครับดมมันหอมเฮาจังเอา ครับ ผักกะแยงของแท้ แยงบ้านเฮา ครับมันบ่งามปานใดครับปีนี้แต่ซ้ำก็หอมคือกันเฮาต้องดมมันเอาอย่าให้มัน หอมคักๆ ได้เบิด ครับโอ้หลายครับพี่น้องไปบานนี้เฮา กบเพิ่นท่าแล้วคือปานนี้ ในถินต้มกบซอยแม่กอให้ลูกไผ่กินลูกไผ่มีแต่คุยกัน
จะคุยกัน
โอ้ยเขาก็จักหีดอยู่ดอก
เรื่องความสวยความงาม
สิไปเว้าให้มันเสียค่าดองเขาโดเขาโหลดแตงจักเกิดเฮาโหลด
ไป
สกัดหมูได้เนี่ย
เฮ้
เพื่อนสิว่าไหมข่อยว่ายี่ที่ได้บ่พาแล้ว
เดี๋ยวเฮ็ดให้มันคุ้มค่าดองตัวเฮ็ดให้ลูกไผ่กินกับลูก
ว่ายี่ที่นอนว่ายี่ที่
หากินนี้เด้อแล้วเปล่าแล้วไม่ขอเว้ย
มีแต่ลูกไผ่ที่เรียกค่าดองตืมได้เนี่ย
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จักทาง
เรียกค่าดองกัน
จักทางสงฆ์ทางฆราวาสนะอยู่นี่
เปล่ากินไหนบักต้องมันมาจอบล้ำรอล้ำรอได้นั่นมีเงี้ยก็
มา มา เป็นทั้งหน้าท่ายกเป็นทั้ง
ไอ้ยาดม
อุบาสิกา
ลงใหม่ซ้ำ
สิล้มมีเว้าแต่กัน
บ่ให้กินดม
เอาคากับหัวตะไคร้ลงเนาะเอาเว้าน้ำซุ่มมันก็ลงไปเว้าไปทั่วที่
เว้าแต่เรื่อง
ขามลง
ก็สิเป็นต้ม
ต้มเนื้อไว้โอ้ซี
กบสูตรใหม่
ต้มเนื้อ
อืม มะขามแต่กี้มันก็น้อยอยู่ดอกหวานก็พอดีเป็นสาวเป็นบ่าวมะขามก็ดี
อันนี้ผักขะแยง
ผักกะแยง
น้อยดีแท้
เอ้ยดู
สโลไม่ตีดูเนี่ย
เยี่ยมบอกเยี่ยมสิ
ไปตีเขาไป
อยู่เหือนเจ้าบ่
เหนื่อยจะสวยว่าจัก
ตีปั่นเลย
เออ ต้มกบฮักอีสานบ้านเฮา ปิดไปเนาะอันมันโหม
แม่สู้ข้าลูกไปเรียนเบา
ยังล่ะ
แม่กับลูกแม่
อันนี้นะเตาหรือแม่
แม่ดีเซลกับแลน
โอ้ย
คู่ไผคู่มัน
คือหอมแต่เนาะ
โอ้ เอาจากเป๊กวะ
โอ้ย มันคือคือเด่นของว่าตัดจ้าเขาใส่ยาสลบ
เอาอันนี้ยาซาด้วยเนี่ย
เฮ้ย
กินแล้วก็เจ็บ
จะยั่วยวนเนี่ยเหรอ
เรียกเราได้จะให้มันราคาสอง
ยาซาด้วยดิ
นี่เรียนตัวนี้ยังเสีย
โอ้ยมะขามหนุ่ม มะขามหนุ่มสาวนี่
สิไหมน้อยเดียว นิดเดียว
มันมะขามเถ่าเป็นยังไง
ขามเถามันก็ใกล้สิสุก
เงิน
มันเปื่อยแต่ได้เดียวนี่กบนี่
จงส่วนหัวไว้บอกว่ากิน
เออ
ไม่ก่อจงส่วนหัวไว้
เออ โอ้ยหอมหลายเว้ย
เอานั่นมันแม่แซ่บแม่เล็บมัน
น้อย
หัวกับเล็บ
ขอเฮ็ดนี่ไผบ่แซ่บถือค้อนกระโดดจากนี่ใหญ่ข่อย อ้าวพักกันแย่งโลงบาดนี้ หอมบ่ล่ะพญาหินจะอยู่ทางใต้
บางๆว่ะ
สาวฟางหาอีสานมาอยู่ใต้ร่มในพักกันแย่งข่อยหอมอยู่บ่ เออไปอยู่ใต้ร่มมึงพักกันแย่งข่อยหอมอยู่บ่นะ ถามแล้วเราเราเป็นไข่เราเลยบ่จัก
ของแท้เยอะ
มีเรือไฟบานค้นขิว
คนเขียวสิออกเบิดได้ว่าติ
แสบร้ายพร้อมเสิร์ฟ นี่ยังไม่หดทวนเลย
แซ่บอยู่
นี่ยังแสบ
แต่ว่า
ทำไมปากมันย้อยล่ะ
ข่อยว่ามันต้มกบ
กินไปเรื่อยๆเราปอกเขาเอิด
เอากระปูให้แม่เอากระปูแม่
แล้วจับดอก ลูกพี่น่ะแม่แม่เฒ่า
คืออย่างวะคือกัน
ยกกระหอนเลยแล้วเนี่ย
แล้วเขากลับมา
ไปเบิ่งในติ๊กต็อกมาขอยส่ง
ไปส่งทวดเขาสิว่า
แล้วก็กินไปจองทวดก้อนพูน
กินต้มกบ ต้มกบต้มกบบ้างมือกินต้มกบคุณต้มกบฮะ
ให้ชุ่มมันกิน
บักหลายหนึ่งต้ม กินบ้างมือสักวันกินซ้ำมันห่อน อ่ะ กินนี่ อ้าวเขาห่อนๆเอากินกินมันสิเย็น
มันกับโบดไปน้องหนอน
โอ้ยขนมมีถั่วเนี่ยยำนะยะ
ปูดองเขา
เป็นหนอนธรรมชาติ
บ่ขาย
ปูดองซุกบ่มีหยังถืออนามัยเขียนยังแต่บ่ได้เขียนมาอนามัยจัด
เป็นยางมาหนีเด้อ
ปลาแดกปลุกนี้หนอนเยอะ
มันไข่ดูกินหนูหลาย
ไม่มีสารกันบูดนะคะ
เจ้ามาสิไข่แม่น่ะจะสามหมื่น
คันมันมีหนอนแสดงว่าเขาว่าได้ใส่สารกันบูดเนาะค่ะ
โป้
นั่นละ อันนี้ใส่ใส่สารกันแซบกันบ่แซบเนาะกันบ่แซบ
ช่วงสวนจะแสบ
กันบ่แซบ
เอามาเอาเนี่ยมาไว้แนวหน้าไม่พูดอยากซื้อของสิสารขายนะไป
แยบแยบใส่กบเลย
เนี่ยขอสาร
อ่ะแยบใส่กบมียขอสาร
อืม ใส่กับปูยังหมาน
ใส่กบก็ได้ต้ม เอาปลาเอาปลาเน่าเนาะใส่เนื้อมัน เอาท่าปลามัน
บ่เขาใส่กับปูห่อปลากินลูกไปเนี่ยหันโดนติดเข้าไป
เอาปลาเน่าตำตำผ้านี่แล้วก็ฟังไว้จังหน่อย
มันมีกบ
สวัสดีค่ะก่อน
นี่นั่นก็จีปลาคอหน่อยอยู่
อย่าจกเอาบ้างมา
จ้ำแจ่วจนนอนกิน
อ๋อเขาจะเขาจะเผาปลายังกับแจวคนตำหันกับ ต้มปลาเนี่ยใส่กัน อาหารอีสานบ้านเฮา
ได้หลาย พริกตัวนี้สุกหมดเด้อ
บนนี้เขา
ตัวนี้ทรงคือสิหวานกว่าตัวนั้นนี่ตัวนั้นมันบ่มแก๊ส
ทางมันหวานเบิดนะฮะไหวมันหวาน
เอาแม่อันตัววะก้อยอะลูก
เอาแม่เวลาตุลา
เอาเร็ว
อ่าไว้เล็กหน่อยเท่านี้เนาะฝาง
เอาพอทิ้ง
เอาแหวน
ยายอู้ค่ะ
โอ้ยยกปลาคอยขอเบิ่งแล้วนั่น มันอีหยังนอนนี่นอ
จี้ปลาเอาคงหน่อยให้ของคง
นั่นน่ะไผ่เสร็จเนี่ย
ปั้นข้าวให้กัน
ปั้นเขาใช้มือให้กันได้
ยังมาปั่นก็ได้เสร็จแล้ว โอ้ยมันสิสดเย็นๆบ่ห
ได้ส่วนหอนเย็นก่อน
โอ้ยไปเล่นน้ำมีถั่วแล้วไม่มีถั่ว
สิถึงแจวทั้งนั้น
โอ้ยบ่ยาก
อ่านี่ไปทวดน้ำนี่อ่ะ
เอาไปให้ทวดนะ
มาโน่ เจโร่เจโร่
จังน้อยไม่เล่นเดี๋ยว
มามามา
เจโร่เอ้ยอย่าหูหนวก
เอาแม่ยาเฒ่าเด้อ
ทวดเด้อวะ เดี๋ยวฟางแล้วว่าจะ
เอากินกินกินบาดนี้พี่น้อง
จ้ำจ้ำ
ได้ชูมือด้วยล่ะ
อืม
ฟางอะ
อีสานบ้านเฮา
ขั้นบ่ได้กูสิบอกไม่สิ
อืม
มันกินต้มกบมันนี่สามปีละ
กบไอ้ลุงน่ะนี่ ว่านต้มไปเห็น
เขาบอกว่าถ้าเบิดคือว่า
ตัว
แก้วแก้วแก้ว
น้ำปลามาใส่แก้ว
ต้องอร่อยเนาะ
มันจาง
ต้องแม่น
บ่มัน
ว่ามันบ่ได้ใส่ผงชูรส
แต้มต้มแล้วก็น้ำปลา
บีบบักนาวใส่อีกแซ่บ
บ่มีหนัก
แต้มต้มแล้วก็น้ำปลาเนาะปะกอ
อยากจะจับเฮ็ดตัวคือว่า
พ่อน้ำต้มใส่บ่
นิดนึงซุปนะ
อ้าว
จ้
กินกินกินบาด
ของเล่นของเล่น
เอาคำเขาโซเล่งโซเล่งโซเล่งน้อยหนึ่ง
ำเว้าดูหลายกูบาเพิ่นยังบ่เว้าคือเฮา
โอ้ยเทซ้ำสิกิน
เอ้ากล้วยตัวไหนเป็นเพิ่นกินเบิด
ยากินให้เพิ่นเห็นด้วยเนี่ย เสียงกิน
โอ้ยเอาลงเฟซให้คนนี้ใจโทรศัพท์ข่อย
กินมากหวานมาก
ตาแล้วคอมเมนต์นะมันนี่
ใช้โทรศัพท์คุยนี่
มื้อนั้นแม่นว่าเอาอีหยังก่อน
เจ้า
คนกูเจีย
เออคนเจียไม่กินน้ำเนี่ยเด้อ
มาเด้อกินปนกินต้มกบอืมหาเอาเองมึงสิ
ต้มกบ
ถ้าพูดมาว่าไง
บ่หน้าข่อยเด้
เนี่ยนี่นี่ก็มีแก้ว
ใส่บาตรอย่าถามพระ
ทำกับปูบ้านจอก
ต้มกบน่ะว่าสิเนาะ
ครับเนาะ
เขียนถือด้วยเลยต้ม
เอาครับเนาะต้มอยู่หน้าอีก
ต้มครบหน้าอยู่
ต้มกบนา
ต้มอยู่หน้าอีกเทื่อหนึง
เสียบก็เขียนบ่ถือ
เอาอยู่ไปกลาง
มันบ่สมปานใดเขา
จวกจากที่จากหน่วยมัน
อิหยัง
ต้มกบ อย่างเขานั่งเหี่ยงเขา
เขานั่งเฮียงอยู่เขาหันบ่เอานี่ออกจากปากจักเทื่อ
ถึงบ่ล่ะตุลา
ที่ว่ามัน
คือสิถึง
จับ
เอาออกจังไดเขาย่านกัน
มันอยู่จังสันบ่
มันย่านคนค่ะมันเฮ็ดนาแนวนั้นบ่อยู่เฮือนมันฮ้องก็กรีดอยู่
อยู่เฮือนก็แนวนี้บ่ โอ้ย
ถามก่อนนี่ไปเฮือนมันทุกบ้าน
ย่านเฮ็ดหยังอยู่นำกันซุมื้อ
เปียงจังหันให้ลูกย่านคน
เดี๋ยวมื้อนึง
บ่ได้หาจักเม็ด
มื้อนึงนั่งอยู่เนี่ย
อย่างเองมันบ่
แนมหน้าข่อยคือจังขอความช่วยเหลือเขาว่ามันเป็นหยังเขาก็ขึ้น
เออ
เนี่ยมันเลยเห็นบักนัดนั่งกินข้าวอยู่
โอ้ย
ย่านบักนัดตาเหลือมเมาเมาอยู่บ่กล้าเฮ็ดหยัง
เอายังฟัง ไปหยัง
ส่องกระจก
แบบขอความช่วยเหลือ
ลืมส่อง
มันย่านอนาถเพิ่นบ่ติ้งอยู่ติ้งเนี่ยตาตาตาลอกแรกลอกแรกอยู่ ต้มน้ำ
มาที่ว่าว่า อนาถถือสุดตีฝ่ายเห็นน้องน้องบ่ยานอนาถไรเพิ่นเนาะ
เออโอ้ยตี
น้ำหนีขา
บ่แต่ได้ยินเสียงไอนึงก็เป็นแลน
บักตีไปใจ
เป็นหยังจังย่าน
ยาก
นั่นต้องคนบ่เอาไผ
เอาแตะพอมัน
มันบ่หยอกไผอืมอนาถเพิ่นน่ะ
บักตีไปใจมันก็บ่มากินข้าว
เออตีไปใส่
ตีมันไม่ตี
ตีมึงเครียดบอกว่าห้ามบ่เอิ้น
โอ้ย
เดือดแม่มันหยัง
มันเป็นนางแห่ไปหน่อยยันมันส่งขาดไปได้ก่อน
ยับเอามันดีแม่
โตไปเอง
บ่บ่
บ่ได้กินน้ำกันจักเถื่อ
หอมน่ะเนี่ยหอม
ยามาละบ่
หอมคือน้ำผึ้งเพิ่นว่า
อันนี้เป็นหยังงอ
ว่านางบวงว่านางหยัง
คือไก่คือไข่
เรียนแลนบางหันหมาตัวนี้เกือบได้เอิ้นกวนอีก
โอ้ยหนอแผ่นดินสะเทือนสั่นสบาย
ไปแน่
โอ้ยเดี๋ยวนึงหันมันยาน
เบาหวานขึ้นเอ้ยก็มันย่านค่อยๆเจอมันเลยเนาะมันย่าน หัวเลยสิตาย
หมาอะไรลูกเซโล
มาอะไรบักดีเซล
พี่เซล
แล่นลงลุมพุ่นบักตี้หน่อยหัวล่ะ
ปะกอว่า ลิ้นลิ้นมันไล่ลูกมึงบ่จักเลย
ได้บ่ตุลา
ตุลาบ่ได้กินกินอยู่บ่แม่ปอด
กินบ่น่ะ บ่กินกบ
เรื่องราว
ฮะกินบ่แม่ปอด
ลูกเฮาสองคนบ่กินกบจักคนแน่
เอาไม่หยังจังบ่หลับโทรศัพท์อืม
แต่ลูกกินอยู่บ่
กบบ่
แม่น
เออเรื่อง
กินอยู่นะ
เมื่อเช้ามึงพามึงไปกูอยู่คนละของทาง
ข่อยเอาขังไปอยู่
บ่ข้าอยู่ข้างนั้นมันตายเบิด
ไปเอามันเบิดแน่
เลี้ยงเองบ่นี่
มันสิตายแม่น
บ่กบอีกบเข้าใจเลยอีหลีนี่
อีหยัง
เฮ้ยมันกบเลี้ยง
ไอ้ลุงเอาให้มาลงถุงแยง
แม่น เอาที่แบบไปจับเอาเลย
ไอ้ลุงตัวไอ้แค้นนี่บ่
อิหยัง
เฮาจับมาแล้ว
บ่ไอ้ลุงหลานมันจะกินต้องเฮามาสิแกง
มันมันยามหนาวมันอยากตายนะ
แค่กับผู้นึงอีกต่างหาก
เอาไปจักสามตัวก็ได้มันจะตัวบักใหญ่มามามาล่ะ
มาเว้ยมาแล้ว
บ่ยากเลยหั่นน่ะ
ดอกบางหันมาไปเบิ่งควายงัว
เอามาตักอีกจงแบบจะโดนมันยัง
เดี๋ยวเสิร์ฟแล้วจะพนักงานก็บ่
มา
กำบ่บุญ
ข้างหลายอยู่ขนาดว่าตัก
เรารับโทรศัพท์ไปก่อนดิ
ปรุงบ่เป็น
อันนั้น
เอาแบบปรุงหรือแบบสดบ่สิเลือก
ต้มกินกับแม่มาใส่คนพิการอยู่ แต่ว่ากูได้กินตำหุงไว้เผ็ดหมู่บ้านกูหลงกูว่ากูป่วย
อย่าเฮ็ดให้กันเด้อลูกเด้อ
เกือบตายมันขึ้นห่อนท้อง
ลงที่
มื้องานนี้จอยไผก็ถามหาแต่แม่เกาะ
มามาหยุดต้มไก่
โอ้ยโกนกู
โอ้ต้มกบ
มามาหยุด
มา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 
ว่ากันนะตึง
โอ้เท่านั้น
โอ้ยผ้าแดนบาว
จะมาเขาเอิ่นหา
อายุสวัสดีค่ะ มาจ้า
นุ่มอำนาจ
แต่ในเราจะเป๊กนึง
เอาจะเอาแบบสดหรือแบบปรุง
เบิดขวด
แบบปรุงหรือแบบสดไม่เห็นเลย
เอาเบิดขวดนี่เลย
เอาแล้วแต่
ราคาเขาก็แบบสด
มามากินของกัน
คือบ่นำเสนอแบบเสีย
ยางแสบเลย
พ่อยไว้เรื่องอีก
อย่าบอกว่า
บ่
ลึกมากให้กัน
ยังไม่ถามหาเนี่ย
เออ
อ่ะแถมกล้วยเราไปนั่ง
พ่อเท่าไหร่ป้า
นี่นะกับน้ำหวาน
ป้ามาหอดเรื่องบันไดบันทา
พ่อเท่าไหร่
เฮ็ดมีงานเพิ่นมาไทย
อืม
เอ็มวี
มามันลอยกระทง
ทางอีสานก่อนเอียงก่อน
ร้อยกระทง
แกงโขง
แกงของเทียมไว้ยาม
เลี้ยงแก้วกับผงเจียม
เบิ่งอยู่ไปได้เอ็มวีเอ็มเบอร์ท่ายแล้ว
ตายแล้วจ้ะ
มันแล้วว่าอี
ไปท่าเขาเร็วๆไกลมาตีกัน
โอ้ย
เจ้าหมอ
เออ
แม่ปลามาน้ำอยู่บ่ล่ะ
บ่เดียว
ไม่รู้
ไปเอาแม่แรกอีเคเอาอีเคมามันจะพอเราเขาหันไอ้กำลังนำมาสนั่นนี่หัน
เนี่ย
เดี๋ยวนี้
จนไปเอาหมูมาตัวนึงกินหมูเบิดสิมาพี่
นะดีเซลดีเซลมาเป็นลูกเอฟลูก
เอามาในปล่อยมาบ่ได้มาปล่อยเราเรา
เนี่ยตั้งมันก็ ให้เราอยู่หั่นล่ะ
เนี่ยลาสินี่ลูกข้าน้ำเมื่อขาลา
บ่ได้แต่งไปเดี๋ยวก็แตงค่ะ
เดี๋ยวนายยุทธเดี๋ยวน้องหนูเดี๋ยวไปส่งนะค่ะน้องน้าน้องเดี๋ยวไปส่งน้องเดี๋ยวไปส่ง
สั่ง
ค่ะเอาไปไปปูจ่าเลย
ผู้ซอยผู้หนึงนะอยู่นี่เด้อว่าเขาจะเป็นผู้ซอย
พากันมาหอดเริ่มอะไรล่ะซุ่มนี่
ปูสวัสดีจ้ามากินข้าวปู
เรื่องนั้นก็ฝากกับฝังแหม่มเจ้าตัว
มาปูต้มกบปู
กินกิน
ไป
แล้วผู้ใหญ่บ้านอยู่น้ำเจ้าล่ะ
ว่าผู้ใดเอามาให้ก่อนไม่ก่อนพี่น้องพ่อทิน
ก็แม่เอาละจิน้องเอาว่าต่อก็จะบ่เซ็นหนังสือไอ้ผัวข่อย
หลายบ่ทั้งผุน
เอานอตัวนอ
ตรงมันสิได้
โอ้ยโทรศัพท์หาเงินไปเด้อจักแสนสองแสน
งามงอนงามงอนเอ้ย
ให้สิลูกแม่มัน
หมาบ่อยู่
หมาเมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
ย่านหมาที่เดิน
หมามันเป็นหมาเป็นยายไพ่เดี๋ยว
มีไฟไปแล้ว
โบกอันนี้คือมาหอดหน้า
อีแม่
โบกไผ
โบกตวงเข่าเฮือนแล้ว
อีแม่เอามา
คอยล่างไว้สี่เทื่อ
งามงอนเริ่มอะไรล่ะป้า
ปูมากกล้วย
กล้วยคันงุ่มไปมองงุ่มบ่ยั่งจักใบ
มาจะเกินนี่สิเมื่อเนี่ยมาถ่ายภาพเอ็มวีไอ้แหวง
เอาไปทั้งตู้สูงๆแต่ยัง
แหวง
เพลงของเจียม
เออเขาเมื่อแล้ว เขาเมื่อจะว่า
บ่ได้มาแล้วฟ้าวน้ำมูแล้ว
เหรอ
น้ำเก่าบ่น้ำเก่ามันเอียบแฟนเพิ่นเอียบเลย
ต้มไปกับปูมันจะจืดตัวต้มกบมันเป็นจืดตัวต้มกบ